ดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเออมาทำอะไรมาสอนทำเออเออทำอะไรมาสอนฟาร์มฮาคิเกาะกับฮาคิสังเกตนะครับผมซึ่งผมก็แบบเอ่อคนอื่นก็สอนทำกันหมดแล้วนะผมเพิ่งมาทำแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะแต่อันดับแรกนะครับ การ การฟาร์มฮาคิเกาะอย่างนี้นะนี่ฮาคิเกาะใช่ไหมครับอันนี้เป็นฮาคิเกาะเต็มตัวนะ ถ้าวิธีการซื้อฮาคิเกาะนะครับผมมาที่เกาะหิมะนะครับหลังจากนั้นก็เข้ามาในถ้ำนี้ เออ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  มันจะมีเรลลี่ แต่ทำไม นะครับผมแล้วก็เลือกอันที่สองนะครับราคาสองหมื่นห้าใช่ไหมถ้าเกิดจะไม่ผิดนะ อันที่สองนะครับสองหมื่นห้า วิธีการฟาร์มนะครับผม ผมแนะนำให้ใช้ ดาบอะไรก็ได้ อันนี้แค่อันนี้อันนี้สูตรที่ผมเคยใช้มานะครับ ให้ใช้ ดาบอะไรก็ได้เนอะไปฟาร์ม อ่าอย่างเช่นอ่าหนึ่งผมที่สังเกตอยู่ไหนวะ นะ ก็แบบหลอกล่อมาทีละเยอะๆนะครับนี่ เอาเว้ย เนี่ยหลอกล่อมาทีละเยอะๆ นี่นะครับ ให้ทุกคนหลอกล่อมาเยอะๆแล้วใช่ไหมก็เปิดฮาคิเกาะ นะหลังจากนั้นก็ฟันไปนะครับผมเนี่ยไม่แนะนำให้ใช้ skill อะไรต่างๆนะ แนะนำให้ใช้ดาบดีกว่านะมันก็จะเป็นการฟาร์มฮาคิเกาะนะครับ อืม เอา ก็อะไรประมาณนี้ ส่วนวิธีการฟาร์มฮาคิสังเกตนะครับเดี๋ยวบอกจุดฮาคิสังเกตนะขึ้นรูป นะครับผม พอรูปก็จะเป็นอย่างนี้มันอยู่ตรงวิหารที่เกาะ ลอยฟ้านะครับผมเกาะสกายเปียนะสกายไอแลนด์นี่ชื่อนี่ หรือเปล่า ชื่อเกาะสกายไอแลนด์หรือเปล่า ก็จำไม่ได้นะ ให้ให้ทุกคนนะครับ หลังจากซื้อมาปุ๊บซื้อกับอูซบ ทุกคนเออลืมบอกมาสามารถตรวจฮาคิสังเกตกับอูซบได้นะ ก็คือให้ทุกคนอ่ะเปิดฮาคิสังเกตนะครับผมและหาตัวที่มีฮาคิ แต่ว่าไอ้พวกนี้ก็ไม่มีฮาคิงั้นผมขอไปหลบหลีกกับบอสนะครับผม วิธีการก็แค่ ให้ให้ตัวอะไรก็ได้มาโจมตีคุณนะครับโจมตีโจมตีโจมตี แค่นี้เอง แล้วก็ ออกเกมแล้วก็เข้ามา ออกจากแมปนี้แล้วก็เข้ามาอันนี้คือสูตรเร่งด่วนเฉยๆนะ ออกจากเกมแล้วก็เข้ามาแล้วก็นี่หรือว่าอีกสูตรหนึ่งก็คือฟาร์ม ฟาร์มเลเวลเราไปด้วยนะครับฟาร์มเลเวลไปด้วยแล้วก็ แล้วก็ฟาร์มฮาคิสังเกตไปด้วยนะอะไรประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้ผมฮาคิสังเกตก็ไม่ได้เทพเท่าไหร่ มั้งนะ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆนะครับผม สองนาที อือฮึ เอ้ยลืมบอกกติกาการได้ฮาคิสังเกตนะครับผม คือ หนึ่งนะครับ คุณต้องเวลสามร้อยขึ้นไปสองคุณต้องเคยฆ่าแชงคูดขึ้นไปนะครับแชงคูดนี่เวลสองร้อยนะ แค่นึง แล้วก็ <coughs> แล้วก็ เอ่อ คุณต้องมีเงินเจ็ดแสนห้าหมื่นในการซื้อด้วยนะครับ กติกาการ กดการได้นะครับผมฮาคิสังเกตสังเกตเริ่มต้นนะครับผมรัศมีมันจะใกล้ๆนะครับผมถ้าเกิดฟาร์มไปฟาร์มมามันก็จะไกลขึ้นเนาะ โอ้คุซันอยู่ข้างใต้ อืมก็ประมาณนี้นะครับ ฮาคิสังเกตข้อดีมันสามารถสังเกตแล้วสังเกตการแล้วก็หลบหลีกการโจมตีได้นะครับ ข้อดีของฮาคิสังเกตฮาคิเกาะก็ เออเสริม damage ในการโจมตี มั้ง เพราะเนี่ยมันเคลือบฮาคิ แล้วก็ป้องกัน damage นิดนึง อืม มาเดี๋ยวผมจะลองเปิดอันนี้ทดสอบเฉยๆนะครับเปิดฮาคิเกาะแล้วก็ฮาคิสังเกตเวลาการต่อสู้แล้วก็แบบอืม ก็อะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนี้เออนะ นี่แหละครับฮาคิสังเกตกับฮาคิเกาะ ไม่แน่นะครับอนาคตอาจมีฮาคิราชันเข้ามาในแมปนี้ คล้ายๆคิงพีทอ่ะ อืมก็ยังไม่รู้นะครับ ไม่แน่ไม่แน่ชัด ก็คลิปนี้ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ